เบิ่งกินโชว์เบิ่งจักบาท
เด้อ เบิดไปแล้วจานสี่สิบเอ็ด
เด้อ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะ
<coughs> กำลังเริ่มเนาะ
<coughs> ซีมเบิ่งฮะ
กินจะได้บ่ทันสุก
วันนี้สิให้เบิดจักจักจาน เอาจากสามสิบเนาะ
โอ้ น้อยโพด
เอาจากสามสิบครับ เอามากินโซบ้าง
หาดเลขมัน
คำแรกแห่งมัน
นี่เด้อ
อืม แซ่บนัวแซ่บนัว
แซ่บกว่าหาดตัวนั้นอีกเนาะ
<laughs> แซ่บแซ่บโลด
หากะมาหานี่เทื่อทำอิฐเนาะ เจ้าหั้นบ่ เทื่อทำอิฐบ่
เทื่อที่สอง บ่มา หลายเทื่อแล้วมา มากับ สาวน้อยตอนนั้นเด้เออ <laughs> กินกิน เบิ่งสิซีมก่อนจักบาทนี่ สุกหลายบ่บ่แซ่บนะ สุกหลายบ่แซ่บนะ
กำลังสิสุกเลย
ซีฟู้ดนะ อาหารทะเล กินดิ
นี่กำลังสิ
มื้อนี้ซีม
แจ้งอยู่บ่เกาะ
โอ้ของแท้ อืม
ซิมมึงแจ่วอยู่ บ่ได้ซิมมึงเลยค่ะ
แซ่บบ่ กินแข่งกับ <coughs> ไฮโก้เนาะ โกอีสานผาแดก
ทางฝั่งไทย
เออ อืม สมโพธิตัวนี้
ตัวใด
อาใส่อีกดิ ให้เบิดเด้อ จับกล้องก็อยากสั่นแน่เนาะเพราะว่าหิวข้าวแห้ง
จักโมง
สิบเอ็ดโมงแล้วตอนนี้ อืม
ได้อยู่
กิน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  โอ้ย
บัดเมื่อนี้เด้กินแจ่ว
เมื่อนี้กินแจ่ว เอาผักลงหน่อยดิ ผักโอ้
เขาบ่ได้ตัด
จับใส่รถ นี่แหละเป็นผักลวกนะ สบายดีเด้อสบายดีสีเบิดสุขุทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพวงอินดี้พี่น้อง มื้อนี้ก็ ออกมา กินบุฟเฟ่ต์เนาะ
เบิดจักจานแล้วหั่น
บ่ทันเบิด
ส่ำนี้ในห้องท้องก่อนบ่
เออโอ้ยส่ำนี้บ่เคิง
<laughs>
เฮ็ดออกมาเฮ็ดคลิป กินโซ่เนาะจักคลิปหนึ่ง ว่าสิเบิดจักจานเนาะ
จานที่หนึ่งแล้วบ่นี่
บุฟเฟ่ต์เรา เออเนื้อสดๆแล้วก็ มีหลายเนาะมีหลายเมนูเนาะมื้อนี้ สิกินลองเบิ่งว่าสิ เบิดจักจานมื้อนี้ แข่งกันกับ กับน้าสาวเนาะ
น้าสาว
นี่ก็ เบิดไปแล้วครึ่งจาน
ใส่น้าสาวบ่ได้มา
บางเทื่อเขาแข่งเขาจัดงานแข่งขันกิน
<laughs>
แข่งกินเด้
สิไปแข่งบ่
เออสิไปแข่งนำเขา
ไหวอยู่บ่
บ่ไหวก็ต้องไหว
<laughs>
คลิปนี้ก็
ตอนนี้ กำลังเบิดจานหนึ่งบ่ทันเบิดซ้ำนะ
ฝาก คลิปนี้ก็ฝากถึงอันนั้นไอโก้เนาะไอโก้อีสานผาแดง
ยังว่าสิไปแข่ง ทางฝั่งไทย
แต่ว่า อืม กินโซ่ คันเก่าก็ มากิน แข่งกันเนาะ
โอ้โห ส่ำนี้อยากโชว์ป๊าดลาวพั้นเบิ่งติไก่สี่ห้าโตพู้น
เฮาแฮ่งสี่สิบบ่
บ่
อืมแต่ว่าไป
บุฟเฟต์นี่เป็น
บ่ทันใจปานใดเนาะ
เป็นร้อยพู้นลาวหั้น
มื้อนี้สิทำลายสถิติให้เบิดห้าสิบจานเนาะ
ว้าว
หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเวลาเดือนหนึ่งจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เบิดทุกทุกคนที่หายหน้าหายตาไปเนาะ <laughs> ขอโทษหลายๆเพิ่นว่ามื้อนี้ว่างเวียกแหน่เนาะก็เลยมากินบุฟเฟ่ต์อยู่แคมป์ห้วยเนาะอยู่โรงงามก็สิโปรโมทร้านเราเลยเนาะร้าน
สองเอื้อยน้อง
สองเอื้อยน้องเนาะอยู่แคมป์ห้วยแต่ว่าบ่ธรรมดาเนาะอ่าโอเคอยู่คักอยู่เนาะ
เอาโชว์เบิ่งให้เบิดนี่
เบิดบ่ส่ำนี้จิบๆ
ไวไวติ
อือกินไหวบ่ได้อย่างน้อยก็เบิดแล้วห้าสิบจานมื้อนี้
<laughs> ไม่ได้โม้แล้ว
ไม่ได้โม้คำใหญ่ๆเด้อเพื่อพี่เพื่อน้องเด้อตัวนี้อืม
<laughs>
หลังจากที่ห่างหายกันไปโดนเนาะเป็นเวลาเดือนหนึ่งเต็มๆ
ญ้อนคาภารกิจบางอย่าง
คาเวียกคางานเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเนาะเป็นเดือนต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะที่บ่ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งคาเวียกคางานหลายพี่น้องเอ้ยเดือนหนึ่งลงเทื่อหนึ่งว่าซั่นเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็สิเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปกินเนาะหนึ่งคลิปพี่น้องเฮ็ดคลิปกินอ่าบุฟเฟ่ต์เนาะว่าสิกินเบิดจักจานเนาะจักถ้วยลองเบิ่งสิแข่งกับแข่งกับเมียเนาะ <laughs>
แข่งกับน้องชาย
เออแข่งกับน้องสาวว่าเพิ่นสิกินเบิดจักจานเนาะสิกินเบิดจักจานเนาะมาลุ้นกันเบิ่งว้าย ตอนนี้ก็รู้สึกว่าหิวข้าวแห้งเนาะแต่ก็สิลองกินเบิ่งว่าสิเบิดจักจานเพิ่นยังอ่าจัดเมนูเนาะเมนูก็สิมีซี้นสดแหน่แล้วก็สิมีซี้นติดน้ำมันแหน่เนาะมีหลายเมนูโอ้ยจัดเผ็ดๆบ่
แจ่วเจ้าเด้
เออไอ้เผ็ดๆแล้วเนาะบรรยากาศเนาะอยู่แคมป์ห้วยพี่น้องเอ้ยเบิ่งกินโชว์เบิ่งจักบาท
เบิดเบิดไปแล้วจานสี่สิบเอ็ด <laughs> เอาไปเอาไว้เลยนะจานนั้น
แข่งกันเนาะแข่งกันกับน้าสาวน้าสาวน้อมแข่งกันกับน้าสาวน้อมเด้อนี่เนาะ
น้องตินะสาวมันคือเถาโพด
ข้อยก็สิเบิดแล้วเนาะครึ่งครึ่งจานเนาะแต่ว่าสิกินอีกกินผักกินหญ้าอีกมันต้องกินยานี้เออกินผักนะมันกินหญ้ามันควายเว้ยเติมน้ำกันติวะ
ฮะ
เติมน้ำกันดิ
ทางเช้าของ
กะว่าสิเบิดจักจานมื้อ
ร้อยแล้วระดับเฮาเนาะ
ได้ บ้า
บ่ได้คุยดอก
อืม ขี้โม้บ่จัก
บ่นะนี่เบิดไปแล้วสิบเอ็ดไปเอาไว้แล้วจาน
โอ้เฮ็ดแจ่วมาอีกนะ
ซีฟู้ดบ่
อืม
จะนอนเอาเจียวตัวนี้บ่
บ่แจ่วมันบ่คัก
เย็นจัง
อ้าวโอ้เพิ่นว่าแก้เสื้อใส่เนาะ
มันฮ้อนเนาะ
ฮ้อนจะได้
นี่ใครแน่แล้วมีลมนี่
นี่เด้พัดลม
อืมลัง
บ่นะ
<laughs>
<laughs>
มันคือบ่หมุน
โอ้ของแท้
มันคือมาพัดกันมาทางคอย
นี่เด้บ่บ่ได้ เปิดตัวนี้
บีบเบิ่งดึงขึ้น
บ่น่าปิดไว้นะ
ปิดเฮ็ดอีสางเลยนี่ให้มันพัด
นี่
เออ
อ้าวโอ้ยลมลมยังเปิดพัดลมโอ้ตาย
จักหน่อยก็หนาว
อ่ากินกินกิน สรุปแล้วเบิดจักจาน บ่ทันครึ่ง <laughs> หากะครึ่งโอ้ยสิอิ่มแล้วเด้นี่ โกอีสาน
เออโกอีสานพาเด
โกอีสานผาแดก ห้ามถิ่มของกินเด็ก เด็ดขาด <laughs> ของกินเด็ดขาดเว้ยบ่แม่นของกินเด็ก เห็นเงินเบิดเพิ่นว่า เอากินกิน มันคือบ่ลุกวะไฟนี่วะ
เติมไฟ
จึกช้า เติมถ่านนี่นะ เติมถ่านนี่มา
สั่งเด็กมา
เป็นเด้อ
กินแล้วเด้สิกินสู้ สี่วัน
เติมถ่านก่อน ตอนนี้กำลังสิ เติมถ่านเนาะ เพราะว่ามัน กินบ่ทันแล้วเนาะ บ่ทันคนกินว่าซั่น อ่า ลมเป็นลมยังไปเปิดพัดลมอยู่โอ้
มันเหมาะ ยังเลยเลยซ้ำบ่ได้ได้
ดึงอีก
ยังนี่
เอออีกวันหนึ่งเออก็แล้ว อ่ะยอม คือลายแท้ฐานจ้ะ
เอาบางเทื่อบางคนใส่อะไรมันมัน
ใส่ลายมันกะอันนั้นโพด มันลุกโพด นี่เด้อผู้สาว
สาวงาม
เออ ดังแล้วเด้นี่
ใครเป็นคนดังอยู่แล้ว
เออ ดังแล้วเด้นี่ ดังทาน
สิดังกับหมู
โอ้บรรยากาศนี่เนาะโคตรดีแฮงเลย มีผู้สาวน้อยเด้จากสองสามคนเนาะมายินเบียร์เนาะว้าย
เฮ้ย
<laughs>
บ่จะสิบคนบ่
เด้มาพบกับ สาวมาปรับเนาะ เด้อมาเด้อ หาเบิ่งผู้สาวกัน <laughs> สิปบบ่ยังไง ปบแล้วยานกล่องบ่จัก กินสองคนเนาะบ่ม่วนปานใด อย่างน้อยก็มี
บ่าว
บ่ อย่างน้อยก็มีผู้สาวน้อยเนาะมานั่งข้างๆแล้วก็
<laughs> บ่ บ่าวหน่อยดี แบ่งกันดีเจ้า
พอได้ หยิกคิ้วใส่พอได้ตีคิ้วใส่เนาะ
เจ้าสองคนข่อยสาม พอดีเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ได้ปบแล้วเนาะเพราะว่าบ่กล้าเข้าย้านกล้องเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อย้านกล้อง สาวเรางามนี่ย้านกล้องเด้อสาวเรางาม อบเลยเนาะ เอาที่ยามได้สิกิน
กินอะไรเบิ่งมันบ่ฟด
มันคือบ่ฟดจักเทื่อวะ ตายเลย
แล้วก็เติมถ่าน
โอ้บาดันอยากแข่งกับไฮโก้เนาะ
มันติ บ่ได้ดอกนั่นนี่ บ่ผ่าน
นะ อ๋อตอนนี้ก็สิได้ปิดคลิปแล้วเนาะ เพราะว่า ดังแล้วเนาะนี่ ดังไฟ
<laughs>
อ่าจับกล้องเลย
แวด
มาสิกินโซ่คักเอ้ยมันเป็นจะได้ ไฟบ่ลุก
<laughs>
อ่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะก็สิขอจบแล้วไปจบคลิปแล้วเพราะว่า กินบ่เบิดเนาะบ่เบิดเครื่องเครื่องจานซะ เบิดหน่อยหนึ่งอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ใครอยากแข่งกินก็ก็ว่ามาได้เด้อ
แข่งกับเจ้าบ่
แข่งเสียแน่นอน
โอ้ไผเสีย
คอยนี่แหละ
<laughs>
อ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอจบส่ำนี้เด้อพี่น้องฝาก เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสวดเนาะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อให้กำลังใจบอกผมกันดีเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าบ๊ายบายโอเค